ไอ้พวกนักการเมืองสันดานเห็บเนี่ยมันเริ่มกระโดดหนีหมา เราจะเห็นว่าวันนี้หลายๆตัวนะฮะที่เสียดายที่จะบอกว่าเป็นนักการเมือง ก็คงจะบอกว่าเป็นแค่พวกสันดานเห็บที่เกาะกินอยู่กับนักการเมืองชั่ว เริ่มออกตัวว่าไม่เคยพูดว่าป่วยวิกฤต ไม่เคยออกมาพูดว่าเขาป่วยวิกฤต บางคนก็บอกว่าไอ้วิกฤตของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับวิกฤตของหมอ และไอ้ตัวนี้ที่พูดเนี่ยนะดันเสือกเป็นโคศกควายศกของพรรคขอโทษโคศกเนี่ยเด็กๆนั่งฟังเนี่ยอาจจะคนละคำนะฮะโคศกเนี่ยไม่ใช่คอระฆังมันสระโอและคอควายนะถ้าตัวเมียก็เรียกควายศกตัวผู้ก็เรียกโคศกออกมาบอกว่าคำว่าวิกฤตของเขาที่ออกมาเห่าหอน ผมเองแหละผมคนหนึ่งที่แชร์ไอ้คลิปที่พูดอ่ะอ๋อเนี่ยท่านก็เป็นโรครุมเร้าอายุก็มากแล้ว เมื่อจะต้องไปถูกจำขังอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ออกกำลังด้วยอายุที่มากกล้ามเนื้อก็อ่อนแรงประกอบกับเป็นโรคเอ็นเปื่อยยุ่ยทำให้ท่านต้องรับการกายภาพบำบัดไม่น้อยกว่าอีกหนึ่งปี ถึงจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้วงเล็บถามหน่อยบทบาทอย่างนี้พอเป็นโคศกควายศกได้ไหมฮะไม่ยากเลยนะตอแหลหน้าด้านเข้าไว้ปรากฏผมถามนะการที่จะเป็นโคศกควายศกพรรคแล้วเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเขาคัดกันยังไงวะคือจะมาพูดเหมือนชาวบ้านบอกว่าก็คำว่าวิกฤตของผมเนี่ยมันไม่เหมือนวิกฤตของคุณหมออาจจะต่างกันก็ได้ผมบอกว่าที่เขาเถียงกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะสมควรที่มึงเป็นโคศกกระบือศกควายศกเนี่ยมึงไม่รู้หรอว่าก็เถียงคำว่าวิกฤตเนี่ยในแง่ของศัพท์เฉพาะของแพทย์และกฎหมายว่าวิกฤตเนี่ยคือมันขยับเขยื้อนไม่ได้คุณไปโรงพยาบาลก็รู้คำว่าสาหัสคำว่าวิกฤตเนี่ยมันเป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์และกฎหมายถูกไหมคุณขับรถไปชนคนเนี่ยบาดเจ็บธรรมดากับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยคดีมันคนละขั้นกันนะตามกฎหมายซึ่งมันต้องระบุโดยแพทย์ว่ามันบาดเจ็บธรรมดาหรือบาดเจ็บสาหัสหรือวิกฤต